ประเทศไทยมีที่ดินประมาณ สามร้อยยี่สิบจุดเจ็ด ล้านไร่ ประกอบด้วยที่ดินเอกชน ที่ดินสาธารณประโยชน์ ที่ป่าสงวนแห่งชาติ ที่เขตป่าไม้ถาวร ที่ราชพัสดุ และที่ดินของรัฐประเภทอื่นๆ ซึ่งที่ดินเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัด และมีความสำคัญต่อมนุษย์ การขาดแคลนหรือไร้ที่อยู่อาศัยและที่ทำกิน จึงเป็นปัญหาใหญ่สำหรับประเทศไทยที่มีมายาวนาน สำหรับที่ราชพัสดุมีเนื้อที่ประมาณ สิบสองจุดหก ล้านไร่ กระทรวงการคลังเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ และกรมธนารักษ์เป็นผู้ปกครอง ดูแล บำรุง รักษา ใช้ จัดหาประโยชน์ในที่ดินดังกล่าว ซึ่งกระทรวงการคลังมีเจตนารมณ์ในการบริหารจัดการที่ราชพัสดุให้เกิดผลสัมฤทธิ์สูงสุด ทั้งในมิติเชิงเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการดำเนินโครงการตามนโยบายของรัฐบาลถือเป็นภารกิจอีกด้าน กระทรวงการคลังโดยกรมธนารักษ์ได้ตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยและที่ทำกินให้แก่ราษฎร โดยจัดให้ราษฎรที่ถือครองที่ราชพัสดุอยู่ก่อนวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เช่าที่ราชพัสดุภายใต้โครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ตามนโยบายของรัฐบาลในอัตราผ่อนปรน ผ่านกลไกการจัดให้เช่าของกรมธนารักษ์ตามกฎหมายที่ราชพัสดุ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม เพิ่มคุณภาพชีวิตด้านที่อยู่อาศัยและที่ทำกิน ในการรับรองสิทธิ์โดยการจัดให้เช่า ประโยชน์ที่ราษฎรจะได้รับคือการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนดังนี้ หนึ่ง เปลี่ยนจากผู้ถือครองที่ดินเป็นผู้ได้รับอนุญาตที่ถูกต้องตามกฎหมาย สอง มีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยและที่ทำกิน สาม เข้าถึงระบบสาธารณูปโภคและระบบสาธารณูปการ สี่ เข้าถึงบริการสาธารณะของภาครัฐ และแหล่งเงินทุนจากสถาบันการเงิน ห้า มีอาณาเขตการถือครองที่ชัดเจน สามารถสืบสิทธิการเช่าให้กับทายาทได้ หก ลดการเหลื่อมล้ำทางสังคม สร้างรายได้ สร้างโอกาสทางเศรษฐกิจ เจ็ด มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และขจัดปัญหาความยากจน โดยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ดำเนินการจัดให้เช่าแล้ว สิบสอง พื้นที่ จำนวน สามพันสองร้อย สัญญา เนื้อที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก ไร่ หนึ่งงาน เจ็ดสิบสองจุดเก้า ตารางวา
ความสำเร็จไม่ทำให้เราหยุด ความสำเร็จไม่ทำให้เราพึงพอใจและเรายิ้มกับมัน เพราะมันมีคนที่กำลังร้องไห้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในฐานะของรัฐบาลในฐานะของกระทรวงการคลัง ในฐานะของกรมธนารักษ์ เราไม่หยุดที่จะบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
และจะมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใน สิบสาม พื้นที่ ซึ่งจะมีผู้ได้รับสิทธิ์อย่างน้อย ห้าพันห้าสิบห้า สัญญา เนื้อที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไร่ สามงาน เจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง ตารางวา และได้เริ่มโครงการแล้วในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู และจังหวัดสระบุรี สำหรับที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่นว สามสามเก้า บึงบรเพชร จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายในวันนี้ มีเนื้อที่ทั้งแปลงประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบเก้า ไร่ สามงาน สามสิบสี่ ตารางวา โดยการเอาที่รัฐให้ราษฎร์ทำกิน คาดว่าจะสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจให้แก่ท้องถิ่นได้มากขึ้น อันเป็นการลดความเหลื่อมล้ำในการพัฒนาประเทศ และเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้น อย่างยั่งยืนต่อไป
เราก็กังวลอยู่ว่าเราจะมีที่อยู่ไหมถ้าเกิดเขาไม่ให้อยู่เงี้ยเราจะไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะกังวลอยู่
ความกังวลที่ผมได้รับก็คือเรื่องการขอน้ำขอไฟซึ่งพื้นที่แถวบ้านผมคือจะมีภัยพิบัติคือการได้รับน้ำท่วมจากแม่น้ำสายครับผม
นับจากวันนี้นับจากวินาทีนี้ที่ได้มีการมอบสัญญาเช่าวันนี้เกิดขึ้น ความไม่มั่นคงอันนั้นจะเปลี่ยนเป็นความมั่นคงทันที
เพื่อสร้างโอกาสอย่างเท่าเทียมทำให้คนไทยมีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เพื่อนำความภาคภูมิใจกลับมาสู่คนไทยและประเทศไทย